สวัสดีครับ นักเรียนครูทหารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ท่านในวันนี้อาจารย์ก็จะมาบรรยายต่อจากเรื่องที่ได้บรรยายมาก่อนๆแล้วสำหรับวันนี้เป็นเรื่องที่สองก็คือเรื่อง หลักการสอน ในหลักการสอนนั้น ครูอาจารย์ใหม่ๆทุกท่านเนี่ย นะอาจจะ ประมาอาจจะไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่พร้อมที่จะสอนจริงๆแล้วถ้าเรารู้ในเรื่องหลักการต่างๆเป็นอย่างดี ในการสอนทุกครั้งเนี่ยก็จะดำเนินการไปอย่างราบรื่น ครูเราต้องมีความรู้สึก นึกคิดในเรื่องการเรียนของ นักเรียนอยู่ตลอด แม้จะเป็นการยาก ที่จะประสบความสำเร็จในการสอนก็ตาม แต่ตัวผู้สอนเนี้ย จะต้องลำดับความคิด ลำดับความสอนให้อย่างถูกต้องตามกระบวนการเพราะฉะนั้น ครูจะต้องรู้หลักโดยทั่วไป รวมทั้งแนวทางอื่นๆที่จะเป็นการเสริมสร้างการเรียนการสอนให้บังเกิดประสิทธิภาพ อันประกอบไปด้วย ลักษณะของการเรียน กระบวนการสอนและ หลักการสอน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะเสริมทักษะให้กับครูอาจารย์ใหม่ๆหรือครูอาจารย์ที่จะขึ้นมาสอนได้เป็นอย่างดีก็คือการทำการบ้านอาจจะเตรียมการสอนด้วยการอ่านทบทวนเอกสารตำรา มาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะถ้าเราทำการบ้านมาเป็นอย่างดี